ชาชักที่อินเดียร้านนี้นี่ต้มยังไม่พอต้องเอาแก้วไปเผาไฟกันอีก อันนี้เป็นแก้วที่เผามานะครับผมนี่ดูดิสีขาวเลยนะพอใส่น้ำตาลนี่ก็ลุกเป็นไฟนะแล้วก็ไปจุ่มในตัวน้ำชานี่ เดือดกันปูดปูดแบบนี้นะอย่าเผลอไปเอามือโดนนะดูนี่เอาอันใหม่มาเอาอันเก่าไปต้มใหม่นี่เล่นอะไรกันเนี่ยร้อนมากนี่เดือดปุดปุดนี่หกกระจัดกระจายนี่มีโดนมือแต่ก็เก๊กไงว่ากล้องมาถ่ายอยู่ก็แบบว่าต้องเก๊กโบ๊ะบ๊ะกันซะหน่อยนี่ เอาถ้วยดินร้อนๆมาอุ่นชาในตัวพานไหว้ครูเสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่อันที่3แล้วยังไม่ได้กินกันเลยเนี่ยโอ้โหส่วนถ้วยซ้ายมือนี่เป็นสีแบบว่าสีอิฐนะครับอันนี้ก็ไม่ร้อนนะนี่เอามือจับนี่เห็นไหมถ้ามีเผลอกันบ้างงานนี้ไอ้หนุ่มเรกเก้ผู้ช่วยนี่ก็แม่ห่อกระดาษทิชชู่ส่งให้ลูกค้าแล้วน่ากินมากเลยนี่ เจ้าของร้านก็สะอาดสะอ้านนะครับมีโพกผ้าด้วยนะกันผมลงไปในชานะร้านนี้ทำงานกัน3คนนะครับพี่เสื้อกั๊กเมื่อกี้ก็เป็นคนเผาถ้วยนี่โอ้โหขายชานี่มาจิ้นสูงนะกำไรเยอะนี่จ้างลูกน้องได้2คนเลยนี่ นี่อย่างกับผัดผักบุ้งไฟแดงนะไฟลุกตลอดเวลานะนี่ก็จะเป็นการทำให้ชาเนี่ยมันเดือดปุดปุดแล้วก็หอมกันแบบนี้นะโบ๊ะบะมากนี่ คลิปนี้นี่ช่อง Review EV-Thing ก็พากให้นะเพราะ FC ก็แท็กมาเหลือเกินนะฝากดูชื่อช่องด้วยนะครับว่าเป็นช่อง Review EV-Thing หรือเปล่านะเพราะตอนนี้ช่องปลอมเยอะเหลือเกินนี่คนพากย์ก็ปวดหัวกันไปหมดแล้วอันนี้เป็นขั้นตอนการเติมฟองนะโอ้โหเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะทำให้แบบว่าชามีฟองนะดูน่ากินน่ากินอะไรแบบนี้เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟถ้าบอกได้คำเดียวว่าน่ากินมาก